สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราพาคุณผู้ชมไปที่ในภาคแถบภาคอีสานนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมก็พบว่ามีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมต่างๆมากมายในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานเช่นเดียวกันคือจังหวัดมุกดาหารค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีหมู่บ้านโฮมสเตย์2หมู่บ้านค่ะคือตำบลบ้านเป้านะคะอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารค่ะคือหมู่บ้านโฮมสเตย์บ้านเป้ากับบ้านภูนะคะที่2หมู่บ้านนี้ยังคงวัฒนธรรมคงขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเอาไว้อย่างมากมายค่ะรวมไปถึงมีสินค้าโอท็อปต่างๆมากมายเดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านโฮมสเตย์กันค่ะ คุณป้าคะนี่คุณป้ากำลังทำอะไรอยู่
ทอผ้าค่ะ
ทอผ้านี่เอามาทำอะไรอะคะ
ตุ๊กตาผ้าเช็ดมือค่ะ
อ๋อแล้วได้เนี่ยค่ะได้เป็นผ้าเป็น
เป็นฝ้าย
ฝ้าย
จ้า
แล้วถ้าทอเสร็จออกมาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
ทอเสร็จออกมาก็มาตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปย้อมจ้า เอาไปย้อมจ้านี่ตัวนี้นะจ้าย้อมสีหลายสี จ้า แล้วก็จะเย็บหัวเย็บอะไรใส่
เป็นผ้าเช็ดมือใช่ไหมคะอย่างนี้ขายอยู่อันเท่าไหร่คะ
จ้า ค่ะ30 30 35
นี่ค่ะ ภูมิปัญญาไทยๆนะคะที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน สวยมากผ้าเช็ดมือ ที่คุณป้าทออยู่นั้นเป็นหนึ่งใน ชิ้นส่วนของผ้าเช็ดมืออันนี้นะคะต่อมาค่ะจะเป็นตัวหัวตุ๊กตาตัวนี้ค่ะจะทำยังไงก็คือจะต้อง วาดแบบออกมาก่อนวาดแบบเสร็จแล้วก็จะตัดออกมาเสร็จแล้วก็จะมาทางนี้ค่ะ ก็จะเป็นเย็บก่อนนะคะเย็บแล้วก็ยัดนุ่นเข้าไปแบบนี้ เนี่ยค่ะยัดนุ่นแบบที่คุณป้ายัดอยู่ ยัดเสร็จแล้วนะคะคุณพี่เขาก็จะเอาผ้าแบบนี้มาทำเป็น ผมอะค่ะพับเป็นหมวกเขาแบบนี้ค่ะสวยงาม นี่นะคะจากตรงนี้เสร็จแล้วก็จะ ออกมาเอามาใส่ในผ้านี้ก็จะเป็นคุณนายสะอาดค่ะ
ข้างล่างในกระบอกไม้ไผ่ที่กำลังเผาไฟอยู่นะคืออะไรครับ
คือกระบอกไม้ไผ่คือแกงเนื้อครับไข่เห็ด ที่ว่าถ้าเวลาเราขึ้นเขานี้ไม่มีหม้อมีอะไรเราต้องตัด ไม้ไผ่ที่ภูนั่นแหละและเรามาทำเป็นบ้างอันนี้
ข้างในนี้จะมี
มีเนื้อไก่กับเห็ด และก็ผักหวาน
อันนี้ก็ทำมาจากไม้ไผ่เหมือนกันเหรอคะ
ไม้ไผ่เหมือนกันครับ
อ๋อเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ช้อนไม้
ทำจากไม้ไผ่
ทำจากไม้ไผ่
อันนี้คือช้อนไม้
ช้อนไม้ครับ ตอนนี้แหละ
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการเดินป่า
ครับอุปกรณ์เดินป่า
สามารถทำ
อ๋อ
สามารถ ใช้แทนช้อนได้ครับ
ครับ จิ้งหรีดนะครับมันยังไง
การเลี้ยงอะค่ะการเลี้ยง
จิ้งหรีดในการเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดเลยครับผมก็ตั้งแต่แรกเกิดเราใช้ไข่ มันมีไข่ครับผมขออนุญาตนะครับผม
อ๋อได้ค่ะ อันนี้เป็นอะไรอะ
อันนี้เป็นไข่จิ้งหรีดครับผม
อ๋อ
ที่เราเพาะออกมาขาวๆครับผม
อ๋อขาวๆเล็ก
ออกขาวๆเป็นไข่ครับผม
ๆค่ะ
หลังไข่เจ้าก็แตกออกเป็นตัวอย่างเล็กๆอย่างนี้ครับผม
โอ้ยเต็มเลย ต้องใช้รังไข่อย่างนี้เหรอคะ
ใช้รังไข่ที่ใช้นี่ใช้ให้มันอยู่ครับผม ส่วนแกบนี้เป็นแกบที่เราหามาเอามาชับน้ำ ครับผม มันจะเป็นไข่ตัวเล็กมากอันนี้แรกเกิดครับผมยังไม่ถึง5 วันเลยในจิ้งหรีดตรงนี้อาหารนี้เราก็เอาอาหารหมูให้ครับผมหรือถ้าโตกว่านี้แล้วค่อยเอาอาหารไก่ครับผมน้ำที่เราให้ทานก็เอาใส่ขวดแล้วก็มันจะซับน้ำดูดน้ำกินเองตรงนี้ครับผม ครับผมจะประหยัดในการทำเพราะว่าแทบจะไม่ได้ซื้อเลยถ้าไม่ได้ซื้อจริงๆตรงนี้เราก็ไม่ได้ซื้ออันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อถ้าเราไม่มีรังไข่เราก็เอา ใบตองแห้งได้ครับผมมาตรงนี้หรือใบกล้วยแห้งมาทำ ครับผมได้เลยครับผม
ด้านนี้นะคะก็เป็นอายุ20วันก็โตขึ้นมาหน่อย
อันนี้20 วันโตขึ้นมาหน่อยครับผม
โอ้เต็มเลย
นี่ครับผมอันนี้ประมาณนะครับผม ประมาณ20 วัน
อืม
มันจะเล็กครับผมตรงนี้
ต้องกี่วันนะคะพี่ถึงจะแบบว่าไปกินได้อะ
40 วันตรงนั้นครับผม40 วัน
นี้
ครับผมอันนี้ ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับผม เล็กมากครับผมแต่ว่าเลี้ยงง่ายครับผมตรงนี้ถ้าโตเท่านี้แล้วเราสามารถหาผักให้ทานได้ครับผมมะละกอดิบหรือยอดมันหรือลำอ้อยเราก็หามาแล้วก็ผ่าครึ่งเอาลงไปตื่นเช้ามามันก็เหลือแต่เปลือกภายนอกครับผมพวกลำอ้อยผักนี้อย่าเอาผักตลาดให้ทานเพราะว่าสารเคมีมันจะเยอะ
ค่ะพี่คะที่เห็นกลมๆนี่อะไร
ครับผม เอากลมก็น้ำครับผมน้ำ
น้ำอ๋อแล้วเขาจะดูดน้ำของเขาเอง
เหมือนกัน จะดูดน้ำทานเองครับผมในตรงนี้เนาะคือ
เรียกได้ว่าถ้าเลี้ยงอันนี้ก็ประหยัดไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย
ไม่ต้องลงทุนอะไรอันนี้เอามาแค่สาธิต
ค่ะ
ถ้าเลี้ยงจริงๆและเลี้ยงที่บ้านใส่บ่อปูนครับผม
อ๋อ
ใส่บ่อปูนเลี้ยงก็เอาใจคล้ายๆกัน
ตัวนี้นะคะก็โตเต็มที่เหมาะสำหรับการไปคั่วรับ
อันนี้โตแล้วครับผม โตแล้วขออนุญาตนะครับผม
ค่ะ
นี่โตแล้วพร้อมที่จะคั่วแล้วครับผมเป็นอาหารครับผมใน40 วัน ครับผม
อืมอันนี้มันไม่กระโดดไปไหนใช่ไหม
มันก็
มีบ้าง
มีบ้างในตรงที่ตกใจครับผม ในตรงที่ขันนั้นเป็นที่เขาลงไข่ครับผมเตรียมไข่ให้เขาลงไข่
ไอ้ดำๆนี่มันเป็นอะไรอะคะพี่ดำๆที่ไว้สำหรับเขาฟักไข่หรือออก
พักไข่ครับผมเอาไว้พักไข่ให้จิ้งหรีดลงไปไข่ครับผม3 วันเราจับออกจากตรงนี้เอาลงใหม่ให้เขาไข่ใหม่ถ้าเอาไว้นาน5 วัน 6 วันนี้จิ้งหรีดมันจะโตไม่เท่ากัน ถ้านานวันครับผมต้อง3 วันประมาณนั้น2 ถึง 3 วันเราออกครับผม คือเลี้ยงตรงนี้ทำอาหารได้แล้วจะไปทอดไปคั่วทำน้ำพริก หรือแกงใส่หน่อไม้ ทำอาหารได้หลายประเภทตรงนี้ครับผม อันนี้คั่วแล้วครับผมในการคั่วนี้เริ่มแรกเราก็ล้างจิ้งหรีดให้สะอาดก่อนเราจับมา แล้วก็ให้มันน็อกก่อนนะวิธีให้จิ้งหรีดน็อกก็คือใส่ถุงพลาสติกแล้วมัดปากถุงให้แน่น มันจะไม่มีอากาศเข้าไปสักพักใหญ่ๆมันก็สลบหรือตายหมดแล้ว อีกประเด็นหนึ่งก็ใส่น้ำลงไปตรงนั้นแล้วก็มัดถุงให้แน่นอีกมันก็ตายเหมือนกัน หลังจากที่จิ้งหรีดมันตายหมดแล้วเราก็มาล้างน้ำประมาณ 2-3 น้ำให้มันสะอาด พอสะอาดเสล็จน้ำแล้วเราก็เอามาใส่กระทะเอาเครื่องปรุงลงก็มีใบมะกรูด ตะไคร้ใบเตยลงไปตรงนี้ครับผมแล้วก็เอามาคนเข้ากันในส่วน ในรสนี้เราจะใช้รสดีหมูอย่างเดียว ไม่ต้องใส่น้ำปลาหรือซอสอะไรครับผม เค็มหรือจางนี่อยู่ที่รสดีหมูที่เราต้องใส่ตรงนี้ครับผมมันจะอร่อยมากในการคั่วหลังคั่วแล้วเราก็เอาใส่จานทานได้เป็นกับแก้มอย่างดีสำหรับคนที่ชอบแบก ทานกับแก้มเป็นกับแก้มได้อย่างดีหรือเอาไปทำเป็นอาหารก็ได้ ถ้าเราอยากป่นหรือทำน้ำพริกเราไม่ต้องใส่รสดีหมู ล้างให้สะอาดแล้วก็คั่วเฉพาะจิ้งหรีด แล้วเรามาปรุงเอาอีกครั้งหนึ่งในตรงนี้แต่ถ้าเป็นชนบทตามบ้านผมเขาจะนิยม คั่วมากกว่าทอด
ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านสทถึงเรื่องหมู่บ้านโฮมสเตย์แห่งนี้กันค่ะ
หมู่บ้านโฮมสเตย์ตรงนี้ครับมีสิ่งที่ขึ้นชื่อก็มีการทอผ้าไหมทอผ้าฝ้ายครับเป็นวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยครับที่อยู่ด้านหลังครับหลังทอนี้ก็เป็นตุ๊กตาผ้าเช็ดมือนะครับ เราทอจากที่นี่เลยครับ นอกจากนี้ก็มีฐานเรียนรู้ครับจากของนายกสมาคมผู้พิการก็มีเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านผมก็มีอนุรักษ์ของเก่านะครับมีโรงสีชุมชนมีตรงนี้ก็มีศูนย์สาวัยสารชัยรักษ์ครับเคยรับเสด็จของพระองค์เจ้าศรีรัตน์มาก่อนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดมุกดาหารนะครับพิเชษฐ์เดชะคำภูนะครับเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโฮมสเตย์ของจังหวัดมุกดาหารนะครับจังหวัดมุกดาหารมีโฮมสเตย์ที่ผ่านมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยอยู่4แห่งนะครับคือบ้านเป้าบ้านภูบ้านนาโศกแล้วก็บ้าน หนองหล่มดอนตาลนะครับซึ่งบ้านเป้าแห่งนี้ได้รับโฮม ได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยเมื่อปี 53 ตอนนี้ครบกำหนดแล้ว 3 ปีนะครับ จะต้องประเมินใหม่ในปี 56 ซึ่งทางคณะกรรมการโฮมสเตย์บ้านเป้าได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว ได้สมัครไปที่กรมการท่องเที่ยว เพื่อให้คณะกรรมการมาประเมินในปีนี้นะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องที่อยากเห็นวิถีชีวิตชาวภูไทยของบ้านเป้า ให้มาเยี่ยมมาชมมานอนมาศึกษานะครับ ที่นี่มีบรรยากาศที่ดีมากติดภูเขานะครับ มีพระใหญ่ที่ทางโฮมสเตย์จะพาขึ้นไปชมที่บนภูเขาด้วยนะครับ มีธรรมชาติที่น่าอยู่มากนะครับ โดยเฉพาะอาหารจิ้งหรีดคั่วจิ้งหรีดคั่วนี่ครับอร่อยมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศในหมู่บ้านโฮมสเตย์บ้านเป้านะคะ ซึ่งเขาให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชนอย่างดี โดยมีขบวนแห่นะคะร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน รวมไปถึงมีการให้พวงมาลัยดอกไม้กับคณะสื่อมวลชนด้วย และที่ประทับใจไปมากกว่านั้นก็คือจัดงานบายศรีสู่ขวัญให้กับเราด้วยค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้าเราจะขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาขาว ไปกราบนมัสการพระพุทธรูปที่อยู่บนเขากันค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อย
ที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ พระพุทธรูปจับหน้าผา หน้าตักกว้าง7 เมตร สูง9 เมตร ซึ่งดินแดนแห่งนี้เดิมที จะมีลูกแก้วเสด็จ ไปมาระหว่างภูผาขาวแล้วก็ภูผาแดง ส่วนมากจะเป็นวันพระ ถ้าใครบุญน้อยก็ไม่มีโอกาสเห็น ครอบครัวผมนั้นเห็น เมื่อ2 ปีที่แล้ว ลูกแก้วเสด็จจากภูผาขาวไปภูผาแดง สีเขียว โตเท่า ลูกมะพร้าว สวยงามมาก เวลา ลูกแก้วนี้จะดับมันจะเหมือนกระดูกของคน ซึ่งบางคนก็ว่าน่าจะเป็นเหล็กไหล แต่ได้ถามพระอาจารย์แล้วท่านบอกว่าลูกแก้วก็คือ เครื่องเซ่นไหว้หรือเครื่องสักการะ ในยุคพระศรีอริยเมตไตร ดินแดนแถวนี้นะครับ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะ มาแล้วมา ทำบุญ สวดอิติปิโส ท่านอาจจะมาตอนเช้า พอตอนเย็นขึ้นมาทำบุญที่วัด นั่งสมาธิได้ ตอนเช้าค่อย กลับลงไปที่บ้าน อันนี้ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงาม ถือว่าสวยงามที่สุดในจังหวัดมุกดาหาร มีผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่าที่นี้คือ สวิตเซอร์แลนด์ in Thailand คืออยู่ในหุบเขา ของพื้นที่ตำบลบ้านเป้าต้องขอบคุณ ทุกท่านที่ให้โอกาสครับ
สถานที่จุดนี้เป็นที่กราบที่ไหว้ที่ปฏิบัติธรรม พี่น้องมาจากทางใกล้ทางไกลก็แวะขึ้นมากราบเป็นสิริมงคลในจุดนี้ เพราะว่าถ้ามาด้านทางร้อยเอ็ดก็มาผ่านเจดีย์ ผาน้ำย้อยเจดีย์ชัยมงคล ก็ห่างจากเจดีย์มาประมาณ12 กิโล นั่งรถผ่านรถเข้ามาเลยก็ผ่านเขตห้ามล่า เขตผาหมอก ก็มาถึงวัดเราพอดี ด้านนี้มาฝั่งมุกดาหารก็ขึ้นมาจากบ้านเป้าประมาณสัก 2-3 กิโล ด้านนี้มันใกล้หน่อยมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะก็เราก็ได้ขึ้นไปบนภูเขานะคะ ไปที่วัดถ้ำภูผาขาว ไปชมบรรยากาศสวยๆวัดสวยๆแล้วก็ ประวัติจากท่านหลวงพ่อนะคะ ตอนนี้ค่ะเราลงมาข้างล่าง เรามาที่หมู่บ้านโฮมสเตย์บ้านภูนะคะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่น่ารักมากให้การต้อนรับสื่อมวลชน โดยผูกผ้า ขาวม้าแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะจะเห็นนะคะว่าวัฒนธรรมแถวๆนี้นะคะ หมู่บ้านใกล้ๆเคียงจะเหมือนกันค่ะ คือแต่งกายนะคะด้วยชุดภูไทยค่ะ เป็นชาวภูไทยนะคะ วัฒนธรรมเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ร้องรำทำเพลงกันแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยค่ะ คุณลุงคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าการทำข้าวกล้องงอกเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อการทำข้าวกล้องงอกเอาข้าวกล้องนะครับคือข้าวที่สีเอาเปลือกหรือว่ากระเทาะเอาเปลือกออกคงเหลือเมล็ดที่สมบูรณ์มีอะไรจมูกข้าวยังอยู่ครบนะครับเอามาแช่น้ำ4 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็ขึ้นมาให้มันเสด็จน้ำอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วมาห่อผ้า นะครับห่อผ้าที่มันซับน้ำ20 ชั่วโมงมันจะงอกหน่อยหนึ่งเท่าๆกับปลาไอปากนกกระจอกตรงนี้ ขนาดนี้นะครับขนาดนี้กำลังใช้ได้ดีหรืออาจจะนะครับหรือว่าอาจจะเอา ไม่ต้องงอกถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับใช้ได้แล้วคุณค่าทางการรับประทานคุณค่าทางอาหารมันจะดีกว่าการรับประทานข้าวกล้องธรรมดา15 เท่า เพราะมันมีสารเพิ่มขึ้นมาอีก4ตัว หรือที่เรารู้จักคำว่ากาบ้า นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่ากินข้าวตัวนี้เป็นประจำแล้วจะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของอัลไซเมอร์แก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุนี่ทานข้าวตัวนี้ ท่องเที่ยวเป็นรายบุคคลเราจะคิดค่าทั้งอาหารและที่พักวันละ300 บาทแค่นั้นเองไม่แพง ต่อหนึ่งหัวแต่ถ้าว่ามาเป็นคณะแล้วก็ทางโฮมสเตย์จัดให้นี่มันจะให้หัวละ100 บาทสำหรับค่าที่นอนแล้วก็เป็นค่าอาหารอีกหัวละ70 บาทก็หัวละ170 บาท ได้กินอาหารเช้าด้วยแล้วก็ทานอาหารว่างด้วยแล้วก็ได้ใส่บาตรอะไรต่างๆร่วมกับเจ้าของบ้านด้วยไม่แพงเลยนะครับถูกมากนะครับถูกมากนะครับถ้าหากว่ามาเป็นคณะเพื่อศึกษาดูงานแล้วก็ชมวิถีชีวิตต่างๆด้วยก็ เราจะคิดค่านะครับ500 บาทต่อหัวได้ชมทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนกินข้าวพาแรงบายศรีสู่ขวัญกิจกรรมการนอนต่างๆครบหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมาก ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราขึ้นไปนมัสการพระพุทธรูปที่บนวัดถ้ำภูผาขาวนะคะก็เป็นวัดที่สวยงามมากค่ะตลอดจนนะคะเราไปที่หมู่บ้านโฮมสเตย์บ้านภูค่ะชาวบ้านก็น่ารักมากนะคะมีการเอาผ้าขาวม้ามาผูกเอวให้เราด้วยตลอดจนพาเราไปดูสินค้าโอท็อปรวมถึงวิถีชีวิตของเขาต่างๆมากมายนะคะก็เป็นที่น่าประทับใจนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราจะพักกันก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะไปที่ไหนห้ามพลาดพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ท่านประธานตลาดอินโดจีนค่ะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับตลาดอินโดจีนแห่งนี้ค่ะ
ส่วนของตลาดอินโดจีน ส่วนที่กำลังจะไปดูกันอยู่นี่คือส่วนของตลาดอินโดจีนชั้นใต้ดินนะครับครับผมส่วนนี้ก็คือเปิดมาก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วครับผมมีความกว้างก็เกือบครึ่งกิโลเมตรครับผมมีสินค้าหลากหลาย ที่มาจากจีนแล้วก็ รัสเซียแล้วก็เวียดนาม ครับผมมีทุกชนิดครับผมทุกวันนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาตลาดอินโดจีนนี่มีทุกชาติครับผมมีชาวไทยก็เยอะนักท่องเที่ยวชาวไทยก็เยอะแล้วก็ต่างชาติทุกวันนี้ก็เดินทางมาเป็นจำนวนมากแต่ละเดือนครับผม
สินค้าแต่ละอย่างเนี่ยมาจากชุมชนหมู่บ้านด้วยไหม
สินค้าส่วนหนึ่งก็มาจากชุมชนหมู่บ้านโอท็อปที่เรามีอยู่ด้านล่างนี้ครับผมก็เป็นการส่งเสริมสินค้าของชุมชนด้วยครับผม
โอท็อป อ๋อ คะกันไปใน
ค้ากันไปในสินค้าของต่างประเทศด้วยครับผมหลากหลายครับผม
อ๋อ ครับมีอะไรจะฝากไปถึงประชาชนไหมถ้าเกิดมาเที่ยวในแห่งนี้เนี่ย
ก็ฝากถึงนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะเดินทางไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อสินค้าก็ให้มาเดินทางมาจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
ก็ สินค้ามากมายสวรรค์ของคนช้อปปิ้งนะครับ
ครับ
สินค้าหลากหลายครับผม
สินค้าดีแน่นอน
สินค้าดีแน่นอน
ค่ะคุณผู้ชมคะภาพเหล่านี้นะคะคือบรรยากาศภายในตลาดอินโดจีนค่ะก็เป็นตลาดที่น่าช็อปอีกหนึ่งตลาดสำหรับนักช็อปนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันด้วยวัดศรีบุญเรืองเราจะไปดูความงดงามของวัดศรีบุญเรืองกันไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปแวะวัดศรีบุญเรืองไปกับสักการะพระพุทธสิงห์สองค่ะตอนนี้ค่ะเรามาที่ หอแก้วมุกดาหารนะคะซึ่งเป็นหอที่สามารถชมวิวทั่วทั้งจังหวัดมุกดาหารได้เลยค่ะการที่จะขึ้นไปนะคะก็ต้องเสียบัตรเสียค่าธรรมเนียม20 บาทขึ้นไปค่ะ ถึงจะสามารถเห็นได้นะคะข้างบน ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราก็ได้ชมวิดีทัศน์ของหอมุกดาไปแล้วนะคะว่าประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไงค่ะตอนนี้ค่ะเราขึ้นมาอยู่ที่ชั้นที่6แล้วนะคะจะมาดูวิวทิวทัศน์รอบๆบริเวณจังหวัดมุกดาหารค่ะว่าสวยงามเพียงใดคุณผู้ชมลองดูสิคะว่าเห็นหมดทุกสัดส่วนของจังหวัดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตึกราบ้านช่องถนนหนทางต่างๆนะคะรวมไปถึง พื้นที่ที่เป็นนาด้วยแม่น้ำโขงด้วยตอนนี้นะคะน้ำลดทำให้เห็นสันทรายที่อยู่ตรงกลางค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามมากจริงค่ะ
ที่เราอยู่นะครับเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยววัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะครับซึ่งบริหารจัดการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนะครับสวัสดีวันนี้ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่พวกเรามาเยี่ยมนะครับ ครับที่นี่นะครับก็คือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เมืองที่สุดนะครับของจังหวัดมุกดาหารนะครับห่างจุดที่เราอยู่กับตัวเมืองห่างกันประมาณ3กิโลนะครับ3กิโลเมตรนะครับแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวที่สูงที่สุดของจังหวัดมุกดาหารนะครับจุดที่เราอยู่สูงกว่าระดับข้างล่างของจังหวัดอยู่ที่165เมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างบนที่เรามองเห็นนะครับน้อง จะเป็นสถานที่จังหวัดมุกดาหารกำลังดำเนินการก่อสร้าง พระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติ84พรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งสูง84เมตรจากฐานรากที่เรามองเห็นนะครับซึ่งอีกสักครู่เราจะขึ้นไปดูกันนะครับ สำหรับบริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้สวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงนะครับรวมทั้งมัคคุเทศก์ที่ขึ้นมาเยี่ยมชมเราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีขึ้นมาทุกวันนะครับก่อนที่น้องจะมาก็ขึ้นมา2บัสแล้วนะครับครับผม นอกจากนี้นะครับสำหรับ ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ยอดนะครับได้ สร้างโดยพลังศรัทธาของชาวบ้านนะครับตั้งแต่ปี 2494 นะครับ 2494 นะครับก็คือประมาณเกือบที่60 ปีมาแล้วนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็คือรอยพระพุทธบาทค่ะซึ่งตั้งอยู่ในวัดภูมโนรมค่ะ พระองค์ที่เห็นที่อยู่องค์กลางเนี่ย ชื่อเขาคืออะไร
คือพระอังคารเพ็ญนะครับก็คือ ได้นำมาประดิษฐานจาก แม่น้ำโขงนะครับที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนำมาประดิษฐานที่นี่พร้อมกับการก่อสร้าง พระพุทธรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะครับโดยชาวบ้านเมื่อก่อนจังหวัดมุกดาหารเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับทีนี้ชาวบ้านในอำเภอก็ อัญเชิญพระอังคารเพ็ญมาประดิษฐานที่นี่รวมทั้งสร้างรอยพระพุทธบาทภูมโนรมขึ้นในคราเดียวกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นพระพุทธรูปคู่กับวัดแห่งนี้นะคะหากท่านใดที่ขึ้นมาที่นี่แล้วไม่ได้ขึ้นมากราบสักการะพระอังคารเพ็ญก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะจากเมื่อเช้านะคะที่เราไปดูหมู่บ้านโฮมสเตย์ทั้งสองหมู่บ้านรวมไปถึงไปนมัสการสักการะพระพุทธรูปที่อยู่บนเขานะคะวัดถ้ำภูผาขาวค่ะตลอดจนไปที่หอแก้วมุกดาไปชมบรรยากาศสวยๆบรรยากาศรอบๆจังหวัดมุกดาหารนะคะและตอนนี้ดิฉันก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมได้ขึ้นมากราบนมัสการพระอังคารเพ็ญรวมไปถึงรอยพระพุทธบาทด้วยซึ่งที่นี่นะคะก็เป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่มีบรรยากาศที่ดีมากค่ะถ้าหากคุณผู้ชมนะคะผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดมุกดาหารนี้ก็ขอเรียนเชิญให้มาที่นี่ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนหมดลงเพียงเท่านี้ค่ะหนึ่งเรื่องที่สำคัญค่ะที่อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าทางรายการของเรานั้นได้ร่วมกับพุทธศาสนิกชนซึ่งนำโดยท่านผู้บังคับการกองตำรวจปราบปรามนะคะได้จัดผ้าป่าค่ะเพื่อหารายได้สร้างหลังคาพระพุทธเจ้า5พระองค์ขึ้นณสำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดเลยซึ่งเราจะไปทอดพระป่ากันในวันที่5พฤษภาคม2556นี้ค่ะจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมทำบุญกับเราในครั้งนี้นะคะสามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะซึ่งเป็นเบอร์ของคณะกรรมการโดยตรงและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะและคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือมีเรื่องราวที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถโทรมาหรือส่งเรื่องราวมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ